จากที่ เตาสอง เราเสร็จเรียบร้อยเนาะ ทีนี้เราก็จะมา เผาเป็นรอบที่สาม นะครับ ก็เตรียมไม้เข้าเตา เตรียมไม้เข้าเตาเนาะ ก็ตอนนี้ก็ต้องเรียงอย่างเป็นระเบียบนะครับ ถึงจะได้ความจุ ความจุดีๆเยอะๆเนาะไม้มันก็จะได้อันนี้ ถ่านก็จะได้เยอะๆหน่อยนะครับ นี่คือรอบที่สามนะครับ รอบที่สาม เตาอันเดียวสามารถเผาได้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือ มันสามารถใช้ได้นานครับผม ถ้าเรายิ่งถ้าเรามุงไอ้สังกะสีมุงอะไรกัน กันฝนเนาะมันก็จะใช้ได้ตลอดนะครับ รอยแตกรอยร้าวเราก็ใช้ปูน เอ้ยไม่ใช่ ใช้โคลน ใช้ดินโคลน โบกไปเรื่อย ลาดไปเรื่อยลาดไปเรื่อยความหนามันก็จะหนาหนาขึ้นไปเรื่อยเนาะ มันก็ให้เกิดความแข็งแรงเนาะทำให้เกิดความแข็งแรงนะครับผม ไม้ที่เราอันนี้ก็เราก็ตัด มา จากนาของเราแหละนะครับผมก็มีไม้กฐินนรงค์ไม้อลางไม้ คะนิง ถ้าใครมีไม้จบกนี่จะดีเนาะ แล้วก็ ใช้งานไปเรื่อย ทำไปเรื่อย นะครับผม อืมถ่าน ถ่าน ถ่านก็ดีดีนะครับผม อืม ใช้ได้ดีครับ ถ่านไม้กฐินนรงค์ นะครับผม ถ้าเป็นถ่านไม้จบกจะดีที่สุดเลยนะครับ ราคาแพง ถ้าทำขายเนาะแพง แต่นี่เราทำใช้ในครัวเรือนครับปีละ สามสิบสี่สิบ กระสอบ นะครับ ปีหนึ่งเราได้ สามสิบสี่สิบ กระสอบ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ